ไบรอัน เบิร์นเลติก อดีตนาวิกโยธินสหรัฐ นักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์ และผู้ดำเนินรายการ The New Atlas เกี่ยวกับความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา และบทบาทของมหาอำนาจได้ดีมากๆครับ แอดนำมาสรุปและแปลให้ทุกคนฟัง หนึ่ง ความขัดแย้งเขตแดนไทยกัมพูชา คือระเบิดเวลาจากยุคล่าอาณานิคม ฝรั่งเศสวาดแผนที่ชายแดนอย่างกำกวม ตั้งใจให้เกิดความขัดแย้งในอนาคต ตัวปราสาทบางแห่งถูกยกให้กัมพูชา แต่พื้นที่โดยรอบเป็นของไทย ก็เลยเกิดความขัดแย้งแบบตั้งใจทิ้งไว้ องค์กรตะวันตกที่แอบอ้างว่าเป็นสากล กลับตอกย้ำความกำกวมนี้ สอง สหรัฐอยู่เบื้องหลังความขัดแย้ง เพื่อแทรกแซงไทย สงครามชายแดนปะทุเฉพาะตอนที่สหรัฐ พยายามดันกลุ่มการเมืองหุ่นเชิด หรือตอนที่กลุ่มเหล่านั้นกำลังจะถูกโค่นลง เครื่องมือที่ใช้ กลุ่มแบ่งแยกดินแดนในภาคใต้ เอ็น จี โอ หรือสื่อที่ได้รับเงินจาก เอ็น อี ดี พรรคการเมืองสายสหรัฐ เช่น ทักษิณธนาธร สาม รัฐบาลพลเรือนไทยจับมือฮุนเซนล้อมกองทัพ รัฐบาลไทยในปัจจุบันที่ทักษิณควบคุมอยู่ เจรจาลับกับกัมพูชา ยอมแลกดินแดน กองทัพไม่ยอมจึงถูกบีบให้ตอบโต้ กลายเป็นชนวนสงคราม ฮุนมาเน็ตกับทักษิณมีสายสัมพันธ์แนบแน่นตั้งแต่ปี สองพันแปด สี่ กัมพูชาใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงสุ่มใส่พลเรือนไทย ผู้เสียชีวิตฝั่งไทยคือ พลเรือน สิบสี่ คน อพยพมากกว่า หนึ่งแสน คน ไทยตอบโต้ด้วยปืนใหญ่อากาศยานเฉพาะเป้าหมายทางทหาร ความเสียหายจาก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กระทบโรงพยาบาล ปั๊มน้ำมันและเซเว่นอีเลฟเว่น ฝ่ายกัมพูชาเสียทหารหลายคน รวมทั้งนายพล แต่ไม่เปิดเผยข้อมูลพลเรือน ห้า ไทยอยู่ในพื้นที่สีเทาของสงครามอิทธิพล ไทยไม่ใช่หุ่นเชิดเต็มตัวแบบยูเครน แต่ก็ถูกแทรกแซงอย่างหนัก สหรัฐใช้ยุทธศาสตร์ Divide and Destabilize เหมือนที่เคยใช้กับรัสเซีย เป้าหมายคือ ตัดไทยออกจากจีน แล้วใช้ไทยเป็นเครื่องมือกดดันจีนในภูมิภาค หก จีนมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับไทย มากกว่าที่ชาติตะวันตกจะเข้าใจ จีนคือคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของไทย นักลงทุนต่างชาติอันดับหนึ่ง แหล่งนักท่องเที่ยวหลัก พันธมิตรร่วมพัฒนาอาวุธและรถไฟความเร็วสูง พรรคที่สหรัฐหนุนเช่น ธนาธร พยายามล้มโครงการไทยจีน เช่น รถไฟความเร็วสูง เจ็ด สื่อฝรั่งบิดเบือนความจริง บี บี ซี รายงานไทยทิ้งบอมเขมร แต่ใช้ภาพฝั่งไทยถูกยิง สร้างภาพว่าไทยเท่ากับฝ่ายสหรัฐ เขมรเท่ากับฝ่ายจีน ทั้งที่จริงแล้ว ไทยใกล้ชิดจีนมากกว่ากัมพูชา แปด เจรจาหยุดยิงมีสหรัฐร่วมโต๊ะอย่างน่าสงสัย การเจรจาในมาเลเซีย อาเซียน มีทั้งจีนและสหรัฐเข้าร่วม ไบรอันตั้งคำถามว่า ทำไมสหรัฐที่ไม่ใช่ประเทศในภูมิภาค ถึงได้ร่วมโต๊ะ กองทัพไทยมีสิทธิยับยั้งโดยพฤตินัยถ้าเห็นว่าเจรจาไม่เป็นธรรม